เลเวลหนึ่ง standard นะคะ ข้อที่หนึ่งห้า หนึ่ง ห้า หก เซตศูนย์ตอบค่ะ เขียนคำตอบลงเลยลูก ตอบเท่าไหร่เมื่อกี้ หนึ่งเจ็ดถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปสองสี่ เพิ่มสี่ลูกสี่ หนึ่งเซตศูนย์ตอบค่ะหนึ่งหนึ่งถูกต้องค่ะ ต่อไปสาม ห้า ห้า ลดสอง เซตศูนย์ตอบค่ะ ถูกต้องค่ะเจ็ด หนึ่ง หนึ่งสาม หาเพื่อนถูกต้องค่ะเซตศูนย์ตอบเลย ข้อต่อไปนะลูกสาม ลดหนึ่งเจ็ด หก เซตศูนย์ตอบค่ะ หนึ่งห้าถูกต้องค่ะเก่งมากลูก